ขนมปังฟักทอง หอม นุ่ม อร่อยค่ะ ขนมปังฟักทอง ส่วนผสม แป้งขนมปัง 250 กรัม ฟักทองบด 150 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม นมสดรสจืด 100 กรัม เนยสดรสจืด 40 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง ยีสต์ 7 กรัม และเกลือครึ่งช้อนชา เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ แป้งขนมปัง 250 กรัมค่ะ ฟักทองบด 150 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 50 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง นมสดรสจืด 100 กรัม ยีสต์ 7 กรัมค่ะ ค่อยๆคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะลงโต๊ะนวดนะคะ เทลงโต๊ะนวดเลยนะคะ นวดแป้งนะคะ ดึงเข้าหาตัวค่ะ ก็ดันออกไปนะคะ แบบนี้ ถ้าแป้งติดมือนะคะ เราก็เพิ่มแป้งนวลลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งมาได้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ นวดแบบนี้นะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ดัน ดึงเข้ามาแล้วก็ดันออกไปนะคะ นวดจนกระทั่งแป้งไม่ติดมือนะคะ ถ้าแป้งแฉะเกินไปหรืออะไรแบบนี้ก็ใช้แป้งนวลหรือว่าแป้งขนมปังเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ดูตามความเหมาะสมค่ะ เราก็จะพักแป้งนะคะ ด้วยการทาน้ำมันลงไปบนภาชนะนะคะ ที่เราจะพักแป้งโด ให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแป้งที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พักประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าให้แป้งโดเนี่ยขึ้นเป็น 2 เท่า เราก็จะใช้พลาสติกแรปนะคะ หรือเป็นผ้าขนหนูหรือผ้า ชุบน้ำนะคะ บิดหมาดๆ แล้วก็คลุมลงไปนะคะ ตอนนี้ก็พักแป้งมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 30 นาทีแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นมาฟูแล้ว แกะพลาสติกแรปออกนะคะ แล้วก็เอาออกจาก ภาชนะนะคะที่เรา พักแป้งเอาไว้ เพื่อมานวดไล่ลมนะคะ เราจะแบ่งแป้งนะคะเป็นทั้งหมด 12 ก้อนนะคะ แบ่งแป้งเป็น 12 ก้อนนะคะ พอแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาคลึงแป้ง ให้มีลักษณะกลมนะคะ ผิวสวยเนียน ด้วยการทำมือนะคะ แบบนี้โค้งๆ แล้วก็คลุมลงไปบนแป้งนะคะ แล้วก็คลึง ก็จะได้แป้งที่ผิวเรียบสวยออกมาแล้วนะคะเวลาคลึงนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ ทำมือโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จับแป้งแบบนี้ค่ะ กดลงไปคลึงนะคะ แป้งก็จะผิวเรียบแล้วก็สวยเนียนขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งที่ยังไม่ได้นวดนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำมือแบบนี้ค่ะ คลึงค่ะ เราก็คลึงแป้งจนครบนะคะ 12 ชิ้น แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำใส่พิมพ์รองอบนะคะ วันนี้ก็จะใช้พิมพ์แบบสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาน้ำมันลงไป หรือว่าจะเป็นเนย ทาลงไปให้ทั่วค่ะ เพื่อกันติดด้านข้างด้วยนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะวางขนมปังนะคะ เรียง แถวละ3ก้อนนะคะ ก็จัดเรียงให้พอมีช่องไฟนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพักก่อนอบเนี่ย 30 นาทีนะคะ แบบนี้นะคะ ไข่ไก่1ฟอง น้ำประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตีคนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะจุ่ม ใช้แปรงนะคะ จุ่มไข่ ทาบนหน้าขนมปังเบาๆค่ะ คราวนี้เราก็เข้าเตาอบได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ 175 องศาเซลเซียส เราก็นำ ขนมปังที่พักไว้ 30 นาทีนะคะ เข้าไปอบ อบประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็อบมาครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็นำขนมปังออกมาได้เลย กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาเนยนะคะ ที่ละลายแล้วเนี่ย ทาลงไปบนขนมปัง ขนมปังจะได้เงาสวยนะคะ ก็พักไว้จนเย็นนะคะ แล้วเราก็นำออกจากพิมพ์ค่ะ ขนมปังฟักทอง หอม นุ่ม อร่อยค่ะ